Of my tongue, you are warm like the rays of the sun. You're sweet.
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้อยู่กับครูแอนในวิชาสังคมนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องโอวาทสามค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ โอวาทแปลว่าคำกล่าวสอนคำแนะนำคำตักเตือน โอวาทสามแปลว่า โอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งสามประการ นั่นก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสามข้อนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งให้เราเว้นจากการทำชั่ว ก็คือการไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นเองนะคะ อย่างเช่น การไม่ลักขโมย การไม่พูดโกหก การไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ เรามาดูคำสอนข้อที่สองกันนะคะ ก็คือการทำความดีค่ะ นักเรียนจะเห็นรูปภาพทั้งสองรูปนะคะ เริ่มจากรูปภาพด้านบนนะคะ มีเด็กผู้ชายสองคนกำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำลังพาคุณยายข้ามถนนนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยสายตาไม่ดีแล้วก็เดินช้าด้วยนะคะ เด็กๆก็เลยพาคุณยายข้ามถนนนั่นเอง และนี่ก็คือการทำความดีนะคะนักเรียน รูปภาพที่สองนักเรียนก็จะเห็นไหมคะ เห็นเด็กผู้หญิงถือตุ๊กตาไหมเอ่ย เด็กผู้หญิงกำลังจะให้ตุ๊กตากับเด็กอีกคนนึงที่ใส่เสื้อผ้าขาดๆเห็นไหมคะ นี่ก็คือการทำความดีโดยการให้ เป็นการช่วยเหลือที่เราสามารถที่จะทำได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นนักเรียนมีของเล่นหรือว่า หนังสือการ์ตูนที่เราไม่อ่านและไม่เล่นและไม่ใช้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะบริจาคให้กับเด็กๆที่เขาไม่มีได้เหมือนกัน และนี่ก็คือการทำความดีนั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมการทำความดีไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถทำได้ทุกวันเลย อาจจะเป็นการล้างจาน การช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ที่สำคัญเลยนะคะก็คือการตั้งใจเรียนค่ะนักเรียนนี่คือการทำความดีในหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันนะคะคำสอนที่สามการทำจิตใจให้ผ่องใสและบริสุทธิ์ค่ะ คุณครูเห็นพวกเราทำทุกวันเลยนะคะ ดูจากรูปถ่ายแล้วทุกคนตั้งใจทำมากเลย วันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดู พี่คนนี้เขานั่งสมาธิมาทั้งหมด หกสิบหก วันนะคะ เขาพบเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองในทางที่ดีขึ้น ก็คือได้พิจารณา ก็ได้ทบทวนตัวเองนะคะ นักเรียนว่าวันนี้เราทำความดีอะไรบ้าง เราช่วยเหลือใครบ้าง และเราทำร้ายใครไปบ้างนะคะ แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาปรับให้ตัวเองสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้มากกว่าเดิมนะคะ รวมถึงทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ครูแอนขอเสริมข้อหนึ่งและข้อสองนิดนึงนะคะ ข้อหนึ่งเว้นจากการทำชั่วหลักธรรมก็คือเบญจศีล นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าศีลห้านะคะ ก็คือเบญจศีลนี่เองนะคะ เป็นสิ่งที่ควรละเว้นไม่ควรทำ และสองการทำความดี หลักธรรมก็คือเบญจธรรมค่ะนักเรียนคือสิ่งที่เราควรทำนั่นเองนะคะ นักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าไม่ทำร้ายรังแกหรือฆ่าสัตว์ ทุกๆคนก็รักชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะนักเรียน เรามาดูฝั่งความดีกันนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เรามีจิตใจที่เมตตาและกรุณา ข้อสอง ไม่ลักขโมยสิ่งของผู้อื่น ก็คือการไม่อยากได้สิ่งของที่ไม่ใช่ของตัวเองนั่นเองนะคะ และสิ่งที่เราควรทำข้อที่สองนั้นก็คือการประกอบอาชีพสุจริตนะคะ และการไม่อยากได้ของผู้อื่นนั่นเองค่ะ ข้อสาม ไม่ประพฤติผิดคู่ครองของผู้อื่น สิ่งที่เราควรทำก็คือรักคู่ครองของตนก็คือเราจะรักเธอคนเดียวตลอดไปอย่างนี้เลยนะคะอืมตอนนี้เราก็ยังไม่มีแฟนนะคะ เราเรียนอยู่เราก็รักคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะคะ ข้อสี่ ไม่พูดปด พูดโกหก ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราโกหก เราจะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ และการโกหกก็อาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้ด้วยนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราควรทำก็คือข้อสี่ มีสัจจะ ก็คือเป็นคนที่รักษาคำพูดของตัวเองนะคะ ข้อห้า ไม่ดื่มของมึนเมาค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเมาเราก็จะไม่มีสติใช่ไหมคะ เราอาจจะสามารถทำร้ายคนอื่นได้โดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็จะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เราควรทำก็คือการมีสติสัมปชัญญะ เพราะว่าการมีสติเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตนะคะนักเรียน เพราะการมีสติจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่ประมาท แล้วก็มีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโอวาทสามก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสามประการ เน้นให้เราทำความดีและเว้นความชั่วนั่นเองนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูแอนมีตัวอย่างการทำความดีมาให้นักเรียนดูนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาทำความดีอะไร ตั้งใจดูนะคะนักเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคาบนะคะ
ออกมานี่เลยนะ ไอ้ขี้ขโมย ไหนดูสิ เอาอะไรไปออกมานี่ เอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไปให้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แม่ป่วยเหรอ
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
หมวยเกาเหลา อ่าจอจอนั่งเลยครับนั่งเลย
ป้า
อ่ะจัดไป อ้าวสั่งมาเร็วต่ออะไร
จบไปแล้วนะคะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กผู้ชายคนนี้เริ่มเปิดคลิปมาเขาทำอะไรคะเขาขโมยของเขาขโมยของไปให้ใครคะให้คุณแม่คุณแม่ที่ป่วยอยู่นะจำได้ไหมคะว่าการขโมยของเป็นสิ่งที่ดีไหมคะนักเรียนไม่ดีเลยนะคะผิดศีลด้วยจำได้ไหมผิดศีลข้ออะไรผิดศีลข้อสองนั่นเองนะคะเพราะว่าขโมยของนะแล้วก็มีผู้ชายคนนึงนะคะเข้ามาจ่ายเงินให้แล้วก็ให้กอเหลาไปนะคะผู้ชายคนนี้ทำความดีมาถึงสามสิบปีต่อเนื่องกันมานะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุล้มทำให้ได้ ทำให้ได้รับการบาดเจ็บหนักเลยนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากใช่ไหมคะแล้วผู้หญิงคนนี้นะที่เป็นลูกก็ไม่มีเงินจ่ายก็ต้องเซ้งร้านแล้วขายร้านไปนะคะแต่ทันใดนั้นเมื่อตื่นขึ้นมาก็เจอใบค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์บาทข้างล่างเขียนว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย จ่ายให้นะคะโดยเกาเหลาหนึ่งถุงแล้วก็ยาแก้ปวดท้องนะคะเมื่อตอนสามสิบปีที่แล้ว กลายเป็นว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นนะคะคนที่เป็นหมอเนี่ยก็คือเด็กผู้ชายคนที่ขโมยคนนั้นนั่นเองค่ะนักเรียนนี่คือการทำความดีนะคะนักเรียนเห็นอะไรไหมคะผู้ชายคุณลุงที่ขายก๋วยเตี๋ยวทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเลยเห็นไหมคะคนที่ยากจนคนที่ไม่มีข้าวกินนะคะเข้ามาขอเขาก็ให้นะคะไม่หวังผลตอบแทนใดๆและการให้คือการสื่อสารที่ดีที่สุดนะคะนักเรียน ยิ่งไปกว่านั้นการให้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้โอกาสที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนได้ การให้ของนักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้นักเรียนต้องให้โอกาสตัวเองก่อนนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้เป็นคนที่ดีขึ้น ได้ปรับปรุงและแก้ไขในสิ่งที่ผ่านมานะคะ ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ก่อนจบคาบเรียนนักเรียนอย่าลืมทำความดีตามโอวาทสาม คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสามประการด้วยนะคะ การทำความดีละเว้นความชั่วนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำงานที่คุณครูสั่งให้เรียบร้อยและส่งงานตรงตามเวลาด้วยนะคะ และเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ